โทวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเท อนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวตาธัมโมสันทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานัญญิโกปัจจ เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาทิเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลณีโยอนุตตรังปุญญัง ตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสา สัสสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติส สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก หิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโย